คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะมอพมมาฝากกับมลทกาญอยู่ช่องมลทกาญพารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมาอยู่ที่ พักสงฆ์แม่ชีดมนะคะ แอดก็จะมาตามตัวเลขแนวทางในงวดวันที่สองพฤษภาคมที่จะถึงนี้เนาะค่ะ มาไปเบิงไปฟังน้ำกันนะคะท่านผู้ชมว่า แม่ชีดมเพิ่นจะมีตัวเลขตัวใดมาเป็นแนวทางให้เนาะค่ะ
ปล่อยแล้วเนาะ
อืมโชคดีตัวสั่น
เขาบอกว่า เขาบอกว่าปล่อยแล้วปล่อยแล้ว เขาบอกว่าอย่างนี้ แต่ว่าจะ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 ใช่ไม่ใช่ไม่รู้นะ เพราะว่า
ครับผม
ไม่มั่นใจ เพราะว่า ยังไม่ได้ไปเลี้ยงปู่ ที่ถูกอ่ะ
โอ้ยังพันได้เลี้ยง
จะเลี้ยงวันที่ยี่สิบเอ็ดไม่ชีเลี้ยงผลไม้เก้าอย่าง
โอ้
จะปู่บ้านตูมทีนี้พอไปเลี้ยงแล้วก็จะรอดูทีหนึ่งแต่นี้เมื่อคืนนี้เขาบอกว่าเป็นชื่อตาจัน มาบอกว่าปล่อยแล้ว ปล่อยแล้ว บอกสองครั้งเนาะเอาเรื่องจริงนะตา
ค่ะ
ครับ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 
เรื่องผู้ขาบอกผู้ขาบอกแต่แต่หัวได้บางนึงโยมมันกับมาเนาะ
ค่ะ
ครับผม
เพิ่นบอกว่าปล่อยแล้วปล่อยแล้วว่าสันว่า
โอ้ครับ
<laughs> ปล่อย ปล่อยแล้วปล่อยแล้วเพิ่นบอกผู้ขาสองครั้ง
ค่ะ
เพิ่นเพิ่นบอกว่า ปล่อยไปนะหกสองสี่ อืม คือบอก
หกสองสี่
อ่าก็ท่านี้ละ
หก หกสองสี่
วันนี้ วันที่ยี่สิบเอ็ดนี่เรื่องแล้วค่อยสิรู้อีกทีนึงว่าเพิ่นสิมาบอกว่าจังใด เพราะว่ามีขี้กับมีแต่เทพเพิ่นมาบอกเนาะ
อืม
ครับผม
อืม ถ้านับงวดที่ผ่านมานี่ก็เก้ามันบ่ล่ะ
โอ
ค่ะ
อื้ม
ครับ
งวดที่ผ่านมานี่ เพราะว่าตัวตัวเองก็ได้อยู่แต่ว่าก็บ่ได้หลาย
เป็นเก้างวด
ก็หมายนะ
อันนับก็งวดที่ผ่านมาเป็นเก้า
เป็นเก้า
งวดนี้งวดที่สิบ
ครับผม
ก็คือเพราะไม่ขี้บอกเพื่อนว่า ขอไปตลอด เพราะว่าไม่ขี้ทำบุญไปตลอด
ค่ะ
โอ้ค่ะ
อืม เพราะว่าขอทำบุญไปตลอด เพราะว่าส่วนมากก็บ่มีคนเข้ามาหรอกก็มีตั้งแต่ พวกเทพก็สิส่งมาจังสี่ละมั้งก็
ครับ
ค่ะ
ก็หมายเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ
เออเทพก็สิส่งมาจังสี่แหละค่ะ เพราะว่า ไม่ขี้กับกับเจ้าบ้านก็ยังก็บ่ค่อยสนใจเพราะปานใดค่ะผู้ใดเข้ามาเข้ามาบ่เข้ามาก็แล้วไป คนเข้ามาถามก็คือบอก คนบ่เข้ามาถามเขาก็บ่บอก เราไม่สามารถที่จะไปเว้าให้ คนข้างนอกฟังได้เขาสิหาว่าเขาบ้า อืมก็หมาย
ค่ะ
แต่ว่าเขาก็ทำบุญไปเรื่อยๆเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
อืมอันนี้มามื้อนี้ก็ ที่ตั้งใจมาหามันบ่นี่
ครับครับ
ค่ะตั้งใจ
ค่ะ
มีเรื่องอื่น
มา
ตั้งใจ
ตั้งมาหาคุณแม่ครับ
สิถามบ่
ก็
ตั้งใจมากอ่า หามาถาม
มาถามเบิ่งเนาะ
ครับมา
ค่ะ
ก็เป็นจังบุญเนาะเมื่อคืน
ถาม ครับมาหาแนวทางคุณแม่ครับ
เมื่อคืนนี่เพิ่นก็บอก นี่เพิ่นบอกเมื่อคืนนี้เพิ่นบอกว่าปล่อยแล้วปล่อยแล้ว เพิ่นบอกซื้อพร้อมว่าเพิ่นซื้อตาจันคุณได้บอกซื้อพร้อมเด้
อ
โอ้ผู้คนมาบอกคุณ
ืม
แม่นค่ะ
แม่ครับ
เพิ่นบอกว่าเพิ่นซื้อตาจัน เพิ่นบอกซื้อพร้อมว่า
ค่ะ
ไอ้ บอกสองสี่นะบอกสองครั้งบอกว่าปล่อยแล้วปล่อยแล้วสองสี่สองสี่
โอ้ค่ะ
ก็เลยเพิ่นเพิ่นมาจังซี่
สองสี่สอง
ค่ะ
เพื่อ
สี่
ค่ะ
ญาติโยมติดตาม
ครับ
ก็ให้ซื้อลอตเตอรี่ถิ่มไว้
ค่ะ
ความหมายถ้าพอเขาลูกก่อนสิก็ซื้อลอตเตอรี่ถิ่มไว้
ค่ะ
ถ้าจังใดถ้ามือผู้ขาไปเลี้ยงแล้วจังใดก็มาว่ากันใหม่ทีนึง
ค่ะ
วันที่
แต่ส่วน
วันที่ยี่สิบเอ็ดใช่ไหมคะ
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดไปเลี้ยงก่อนแล้วว่าเพิ่นสิมาเข้าถ้าบางที่ยี่สิบเอ็ดเรายี่สิบสอง ก็ค่อยสิรู้เด้เพราะว่าเพิ่นสิ มาหาจิตของเฮา
ค่ะ
ค่ะ
อืม ค่ะ
เป็นอย่างสั้น ก็ถึงว่ามันบ่แน่นอนว่าเพิ่นสิมามื้อใดแท้ลางเที่ยก็มื้อใกล้สิเลขออกเพิ่นเข้ามาจังซี่นะคะ
โอ้ครับครับ
อืม เฮาเรื่องของเทพเรื่องของสวรรค์เฮาก็เว้าบ่ได้เนาะว่าเพิ่นสิ
แต่ว่าเนี่ย
อืม
ที่แรกเพิ่นว่าก็อยากสร้างพระประธาน เพราะอยากสร้างพระประธานมีที่ก็ได้พระประธานอีหลี
ครับ
มื้อนี้พอเพิ่นมีพระประธานหรือบ่มีศาลาเพิ่นก็มาอีกรอบเพิ่นก็บอกว่าอยากสร้างศาลานำผู้ขาก็ได้มาสามโตสามโตสองโตมาเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
ได้ล่างได้บุญเนี่ยค่ะ
อืม
อืม
อืมอุตส่าห์ถูกเป็นยังบุญได้เฮ็ดได้สร้าง
ก็ มีวันนี้ที่ไปไหว้ปู่บ้านตุ่มน้ำกันมีที่กระจดให้เพิ่นน่ะ หนึ่งแปดเจ็ดแต่บัดนี้ผู้ขาลืมตัวนั้นน่ะ เพิ่นเพิ่นมาบอกไหมบัดนี้เพิ่นมาบอก
ค่ะ
เจ็ดสองแปดก็จำมาแต่เจ็ดสองแปดเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ตัวตัวที่บอกที่แรกลืมไปแล้ว อันนี้ก็อาจจะเป็นคือกันก็บ่ได้ค่ะเพราะว่าตั้งแต่เพิ่นก็บอกก่อนตั้งแต่ก็บอกที่หลัง
ค่ะ
อันนี้คือเขาอยู่กับโลกทิพย์
ครับครับ
อืมเขาบ่ได้ว่าเขาบ่ได้อยู่กับมนุษย์พบปันใดเนาะ
ครับผม
ค่ะ
<laughs> ตามที่จริงไม่คิดก็คือจังนี้ล่ะเพราะว่าเขาก็อยู่ในภูเขาในถ้ำในภูมาตลอด อืม มื้อนี้ก็มีโยมบอกพามาให้สิไปไหว้ภูมิที่ว่าถูกสิบสี่งวดซ้อนนะคะ
ครับ
อยู่ภูผาม่าน
ภูผาม่านอยู่
อยู่ในอุทยานภูขาไปอยู่กลางป่า
อยู่อำเภอใดเนาะคุณแม่
ภูผาม่านอยู่อำเภออำเภอ อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นมันเป็นเราเขตติดต่อ
โอ้แม่นแม่นแม่นครับครับ
เขตติดต่อกับเมืองเลยนะคะ
ครับภูผาม่าน
ถ้าผ่านไปพุ่นก็เป็นผู้ลุบอืม
อืม
มื้ออื่นนี่ตั้งใจตั้งใจไปกราบในจุดนั้นพร้อม จุดนั้นเจ้าที่เพิ่นก็แห้ง มีที่อยู่มาสองพรรษาอยู่กลางป่าเลยอยู่ในกลางภูเขา
อ๋อครับ
อืมก็เลยว่าเออเพิ่นก็ให้ดี มานี่เพิ่นก็เป็นจังซี่ล่ะคือญาติโยมเห็น ถ้าว่าบ่แม่นก็คือเจ้าของถูกได้อีหลีคนโยมคนที่มาก็ได้อีหลีบ่ให้โกหกบ่ให้ตัวจังซี่นะคะ
ค่ะ
ภูมิเพิ่นเทพเพิ่นจังซี่นะคะ
อืม แต่ว่าก็บ่ได้ตัดเล่นค่ะ
ก็เพิ่นบอกนี่ลางเที่ยเพิ่นบอกสามตัวเด้อโยมเด้อ
ค่ะ
เพิ่นบอกสามตัวบัดนี้มันสิย้อนลางเที่ยก็ออกทั้งทั้งสองตัวล่างสองตัวบน
อืม
ส่วนมาก
อืม
ส่วนมาก
ส่วนมากสิเป็นจังสั้นนะคะ
ส่วนมากสิเป็นจั่งซั้นติคุณ
ค่ะ
ค่ะแต่ว่าก็ขอให้ญาติโยมน่ะ
แม่
ตัดถ้าเพิ่นบอกสามตัวก็ตัดสองตัวให้น้ำแนงสินะคะ
วันนี้มันก็มีสามตัวเนาะคุณแม่ หกสองสี่หรือมันหยัง
หกสองสี่แต่เพิ่นย้ำสองสี่แต่ว่าเขาบ่ต้องไปคิดว่าย้ำล่างย้ำบน
โอ้เพิ่นย้ำสองสี่
ค่ะ
จ้ะ อืมนี่ก็คือตาจันเป็นคนบอกบ่แม่นแม่ชีเป็นผู้บอกเด้เพิ่นบอก
ครับ
ค่ะ
ซื้อไว้พร้อมอะค่ะ
ตาจัน
คือภูมิของ
ตา
เออ
ตาจันเนาะครับ
จัน
ตาจัน
จ้ะ เพิ่นเพิ่นบอกว่าชื่อตาจันเป็นผู้ชาย
ค่ะ
มาบอกแล้วเพิ่นก็โปรยดอกไม้ดอกกระดันงาเพิ่นว่าเป็นดอกกระดันงาที่แต่เพิ่นคุยปัญหามันพอดอกพอเฮ็ดโทรศัพท์บ่เป็น โปรยมานี่เต็มหมดเลยนะโยมพ่อ
ครับผม
อืม
หอมหอม
นิมิตดีตัวนี้
ครับ
อืมผู้ขาว่าสำหรับผู้ขาผู้ขานิมิตดี
ค่ะ
อืม
โอ้เป็นนิมิตที่ดีนะแม่เนาะ
เป็นนิมิตที่ดีแต่บัดนี้ผู้ขาเล่นโทรศัพท์บ่เป็นเฮาต้องไป search เบิ่งว่าดอกกระดังงามันเป็นรูปร่างจังไดนะแต่ว่ามันเป็นในในตาของแม่ชีเนาะมันสิเป็นนี่ออกมาแล้วก็สิเป็นงอนขึ้นงอนขึ้นมันนี่มีสี่กีบหรือห้ากีบ
อ๋อครับผม
เพิ่นโปรยลงมาเต็มเบิดความหมาย นี่แหละก็เลยว่าเออขอให้โชคดี ผู้ใดฟังผู้ใดเห็นก็ขอให้โชคดีสู่ผู้สู่คนนะญาติโยมก็ได้
ค่ะ
อืม
ค่ะสาธ
สาธุ
ครับ
อืม
ุฟังเอาเด้อท่านผู้ชมแม่
สาธุ
จ้ะ
ชีเพิ่นเว้าให้ฟัง
มันเป็นนั่นเป็นเรื่องที่ว่าเขาสื่อสารกับคนบ่ได้ มันเป็นเรื่องที่ลี้ลับ
ค่ะ
อืมศรัทธาคือความเชื่อ ถ้าผู้ใดเกิดศรัทธาเกิดอันนี้
ค่ะ
มันก็สิได้ตลอดไปค่ะ
ค่ะ
เทพเพิ่นก็สิให้ตลอดไป
ค่ะ
คือจังมีขี้เนี่ยมีขี้ก็อยู่ผู้เดียวมื้อนั้นมาทำบุญในโยมพ่อ
ครับ
มื้อนั้นเพิ่นเพิ่นอยู่แต่เพิ่นมาทำบุญผู้ค่ะ พองวดก่อนมันถูกสามตัวก็เลยมนต์เพิ่นมาทำบุญ
อ๋อครับ
อืม ที่พวกที่พวกเจ้ามาน่ะนะคะ
อ๋อมือมืออัน มือมือมือฉันมาเนาะ
ค่ะ
จ้า เอ้เพราะว่าไอ้ถือเพิ่นมาบอกสามตัวก็เลยทำบุญให้เทพเพิ่น
ครับผม
จ้ะเพราะว่าตรงนี้เพิ่นเทพเพิ่นมาบอกตลอด
งวดบ่ว่างก่อนมีผู้ถือบ่แม่
ใส่ค่ะ
มีผู้ถูกบ่งวด
ถูกไอ้บอศิลาก่อสร้างก็ได้บ่มันตกสามหมื่นถูกทั้งลูกทั้งเต่ามีขี้ก็ได้
โอ้
ค่ะ
<laughs> ก็ว่าก็สิเบ้า
แม่ขี้ได้หลายปานใดครับแม่ขี้
ก็สิเบ้าได้เนี่ยคือมีขี้ได้อยู่มีขี้ก็บ่ซื้อหลายมีขี้ได้สองพัน
ครับได้สอง
ตามที่จริงนะอืม
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้ลูกมีขี้เนี่ยลูกมีขี้อยู่ราชบุรีก็ได้ทั้งล่างทั้งบน
ค่ะ
ครับ
จ้ะ ก็สิว่าน่ะคือคือเขาได้ตลอดมีขี้ต้องได้เองก่อนเขาต้องเว้าสู่ญาติโยมฟังได้ว่า
ครับ
อันนี้คือเรื่องจริง
ค่ะ
ถ้าเขาบ่ได้เขาบ่สามารถที่ว่าโอ๊ยคือการหลอกลวง
ครับ ครับ
จ้ะ เพราะว่าไอ้เก้างวด ไม่เก้างวดเนี่ย ตั้งแต่เฮ็ดศาลามาเนี่ยค่ะ ไม่คาด ไม่นี่เลยติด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 กันมาตลอด
โอ้ ยมารู้จักเมสซี่
จ้ะ
สากว่าเนาะ
บ่ซ่าดอกค่ะบ่ซ่าบ่ซ่า
บ่บ่ซ่าเขาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆแม่
จ้าเพราะว่าแม่ชีเพิ่นว่าเพิ่นสิให้ไปตลอด
การทำบุญนะโยม การทำบุญ
บ่ทราบเลย
ไม่จำเป็น ไม่จำเป็นเฉพาะว่า โอ้ยได้แล้ว ไปทำบุญกับมีขี้บ่บ่จำเป็นดอกพ่อ ถ้าพ่อคิดว่าโอ้พ่อได้ทำบุญเนาะได้ได้ได้ปุ๊บญาติโยมเพิ่นได้เนาะทุกผู้ทุกคนนะคะถ้าได้ปุ๊บขอให้ทำบุญเลย
ค่ะ ค่ะ
ให้เทพไทยเทวดาที่ปกปักรักษา เทพไทยที่นำเรื่องราวนี้มาทำให้เพิ่นโลดค่ะสิบบาทนี่สิบบาทเพิ่นบ่ได้ว่าหรอกค่ะเทพนะคะ
ตาจัน
ค่ะ
ค่ะค่ะ
เนาะครับ
จ้าอืม
พี่น้องอย่าลืมนะครับ ตาจันเป็นผู้บอกคุณแม่เพิ่นครับ
ตัวนี้ก็ให้ถ้าผู้ใดฟังอยู่ไอ้เบิ่งอยู่ส้มอยู่ก็ซื้อลอตเตอรี่ถิ่มไว้ก่อนก็ได้ค่ะ
หกหยังก่อนแม่หก
หกสองสี่
หกสองสี่
ตัวเดียว
นิมิตเมื่อคืนนี้เนาะค่ะ
ค่ะ นิมิตเมื่อคืนนี่ค่ะ นี่ก็ได้เว้าสู่ญาติโยมไปแล้ว ฟังแล้วผู้ที่เขามาหาก่อน
ครับผม
ค่ะ เพราะว่าที่เขามาก็มันหยังคือก็สายบุญก็สิไปทำบุญคือเว้าสู่ฟังนี่แหละค่ะ
ครับผม
มื้ออื่นสิไปถวายพระประธาน หน้าตักสองเมตร ที่อำเภอเมืองจังหวัดชัยเอ่อจังหวัดเลย
โอ้จังหวัดเลยนะครับ
จังหวัดเลยมื้อสิไปจังหวัดเลยค่ะ เอาไปถวายเพิ่น
โอ้กับมันมาบ่มามื้อนี้เห็นบ่เห็นคุณแม่
ก็
บ่เห็นโอ้
ซั่น
ก็บ่ได้
แสดง
เป็น
เห็น
ว่าบุญเขายังมีอยู่
บุญอยู่ค่ะเป็นบุญ
<laughs> อันนี้ก็เดี๋ยวก็สิออกไปในสี่โมงก็สิออกไปหาญาติโยมแล้วเนี่ยเพราะว่าติดต่อมาสองสามเจ้าอยู่ค่ะ
ค่ะ
อืมก็สิออกไปหาญาติโยมเพราะว่า
โอ้ถือว่าโชคดีจัง
อืมญาติญาติโยมบางเดือนญาติโยมมาสองเที่ยวแล้วเที่ยวแรกก็มาเองกินข้าวสวยน้ำ รอบสองก็บักพร้าวมาให้ไปให้ไว้ไปถวายมื้ออื่น อืมเพิ่นก็ ผู้ใดได้หยังมาก็ผู้ละเล็กผู้ละน้อยนะคะโยมพ่อโยมแม่
ครับ
ค่ะท่านผู้ชมนี่นะคะก็เป็น ตัวเลขแนวทางจากแม่ชีดมนะคะ เมื่อคืนนี้เนาะค่ะ แม่ชีดมเพิ่นกันนิมิตฝันนะคะ เป็นตาจันนะคะซื้อตาจันมาบอกเลขเนาะค่ะหกสองสี่นะคะ นี่ ข้อค่ะท่านผู้ชมแอดกัดตัดให้แล้วนะคะหกสองสองหก หกสี่สี่หก สองสี่สี่สองนะคะ ทางช่องนะคะก็เป็นสื่อกลางเนาะค่ะสื่อกลาง ในการนำเสนอตัวเลขเพื่อเป็นแนวทางนะคะผิดถูกกยาบาให้กันเด้อค่ะ ถ้าท่านผู้ชมบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านนะคะ ถ้ามักถ้าชอบก็จังค่อยเก็บไว้พิจารณาเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล และทุกๆครั้งก่อนจะซื้อต้องมีสตินะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ